รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย Hyperco จาก Maybelline New York เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว เคล็ดลับความสวยความงาม และไลฟ์สไตล์เก๋ๆกับเอและ Z ที วีกันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวกับไกด์หนุ่มสุดหล่ออย่างพี่โอลิเวอร์กันก่อนค่ะ รับรองเลยนะคะว่าวันนี้จะต้องสวยงามน่าประทับใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ไปแซ่บพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังคงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้นั่นก็คือโลออนครับนี่แหละครับโลออนนี่เลยผมเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเป็นของขึ้นชื่อของเขาหลายคนอาจจะแปลกใจวันนี้ไม่แปลกใจอย่างแน่นอนตามผมมาเลยครับผมจะพาไปชมกันการเดินทางสู่จังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมนั้นสามารถใช้เส้นทางด้วยกันอยู่สองเส้นทางครับเส้นทางแรกนั้นคุณผู้ชมสามารถใช้ถนนเพชรเกษมครับผ่านอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ผ่านอำเภอสามพรานและมุ่งเข้าสู่จังหวัดนครปฐมครับส่วนเส้นทางที่สองนั้นคุณผู้ชมสามารถใช้ถนนบรมราชชนนีครับเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลผ่านอำเภอนครชัยศรีและมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐมครับและสถานที่แห่งนี้ครับตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้เป็นโอท็อปครับซึ่งเขาผลิตโลออนสารส้มและเป็นของดีของเมืองนครปฐมอีกอย่างหนึ่งด้วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ทิติมาครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ผมอยากทราบจริงเลยครับว่าสารส้มเนี่ยจนวันนี้มาเป็นโอท็อปละ
ค่ะ
อาจารย์ก้าวเข้าไปเป็นโอท็อปได้ไงครับ
มีราชการมาติดต่อว่า เออ น่าจะเป็นโอท็อป เราก็เลยส่งเข้าไปคัดสรรที่โอท็อป เราก็ได้ห้าดาวเลยครั้งแรก
เรื่องของสารส้มเนี่ยเราเป็นผู้ริเริ่มด้วยความคิดเลยหรือเปล่าของคนไทยเนี่ย
เราก็ริเริ่มอยู่แต่ว่ามีฝรั่งมาก่อน
มีต่างชาติมา
อ่า มีต่างชาติเขาเป็นหมอโรคผิวหนัง
ครับ
เป็นชาวอังกฤษเขาบอกว่า
ครับ
เขาได้ไปวิจัยวิเคราะห์แล้วมันไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายเข้าไปในร่างกายเขาก็คิดแล้วว่ามันดีมาก
โรงงานตรงนี้เนี่ยก็ทำมานานหรือยังครับ
โอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องขั้นตอน
อ่า ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เป็นก้อนเลยก้อนสารส้ม
ก้อนใหญ่ประมาณสามสิบกิโลแล้วก็เอามาทุบทุบเสร็จแล้วก็ตากแดดให้แห้งค่ะแล้วก็เอามาเข้าไมโครเวฟละลาย
ก้อนใหญ่ เอามาทุบ ละละลายให้เป็นน้ำเลย
ค่ะแล้วก็มาใส่โม
กว่าเขาจะแห้งตัวนานไหมครับ
ก็วันหนึ่งอ่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างในก็จะแข็งตัว
ค่ะแข็งตัว
แล้วหลังจากนั้นนำเจ้าตัวนี้ไป
ดันออกเครื่องไฮดรอลิก
เรามีเครื่อง อ่าพอสมมุติออกมาเป็นแท่งเรียบร้อย
เราก็ต้องไปตัด ตกแต่งให้สวยงามขัด
ออกมาเรียบร้อยเสร็จปั๊บ
ไปตากอีกแล้วก็ถึงจะแพ็ค
นานไหมครับตรงนั้นนานไหมครับ
ก็ตากวันสองวันก็ได้ค่ะ
กี่วันก็ได้ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้อาจารย์ฝากครับว่าเราจะช่วยกันรณรงค์ได้ยังไงเราให้อาจารย์ชักจูงให้คนไทยมาใช้กับของไทยครับ
อ๋อ เออ ค่ะของคนไทยเนี่ยดีที่สุดเลย
ครับ
ขอให้
หันกลับมาใช้
หันกลับมาใช้
ครับ
ภูมิปัญญาไทยเรา
รณรงค์ของไทยใช้ของไทยแล้วไทยจะอยู่ได้อีกนานแสนนานวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับภูมิปัญญาไทยแบบนี้ที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ในรายการครับผมได้แอบคุยกับอาจารย์อาจารย์ขออีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่เราจะ จากกันในวันนี้สินค้าไทยไม่อายใครอย่างแน่นอนและสร้างชื่อเสียงได้ดังทั่วโลกในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆอีกมากมายต้องติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross
ท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตความสวยความงาม เพราะว่า Beauty Update มารออยู่แล้วสักครู่ค่ะ
Z ที วี
อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่อีซูซุเคยจัดมา รถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ทั้ง แปด คัน ไปถึงจุดหมาย น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ
พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
กลับมาตามคำเรียกร้อง มัสคาร่าขายดีอันดับหนึ่งของโลก Hyper Curl จาก Maybelline New York สุดล็อกขนตาโค้งงอน งอนนาน หนาสะใจ สะกดทุกสายตา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมล้างออกด้วย Makeup Remover ยอดขายอันดับหนึ่ง
Why do birds suddenly appear every time you are near?
Just like me, they long to be close to you.
โตโยต้าดีใจที่ทุกโครงการในวันนี้และวันหน้าของโตโยต้าทำให้คนไทยมีความสุข โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Z ที วี
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ เอ เจ ดี วี ดี เครื่องเล่นคาราโอเกะ
ได้เวลามา Make Over กันแล้วกับช่วง Beauty Update วันนี้เราจะมีนวัตกรรมความงามอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมสวยเจ๊นั้นไปแซ่ดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตปัญหากวนใจสาวๆที่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็คือปัญหาการทาแป้งไม่ติดหน้าค่ะ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสาวๆ บ่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สาว party girl นะคะ ที่จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องงานและเรื่องปาร์ตี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งกร้านทาแป้งไม่ติดหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ ปัญหานี้นะคะก็จะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เรื่องพันธุกรรมหรือเรื่องฮอร์โมนที่ทำให้สาวๆบางคนเกิดปัญหานี้ค่ะ
นั่นก็เป็นปัญหาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่บางคนนะคะ พื้นฐานผิวดีอยู่แล้ว แต่กลับละเลยนะคะ ขาดการบำรุง หรือว่าบำรุงไม่สม่ำเสมอ ทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นค่ะ
ปัญหาการทาแป้งไม่ติดหน้าส่งผลต่อความมั่นใจของสาวๆนะคะ ถ้าเราอยากจะจัดการปัญหานี้ให้หมดไป Make over กันได้ค่ะ
ปัญหาของผิวสาวๆนะคะที่ทาแป้งไม่ติดหน้านะคะ หลายสาเหตุเนี่ยเกิดได้จากการพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักเกินไปนะคะ เที่ยวหนักนะคะก็อาจจะทำให้สีผิวเนี่ยดูหมองคล้ำหน้าตาหม่นหมองนะคะ ผิวแห้งพอทาแป้งเข้าไปเนี่ยก็เกิดเป็นคราบเป็นขุยนะคะ หรือเกิดจากการที่รูขุมขนกว้างจากหลายๆสาเหตุนะคะ หน้ามันก็ตามก็ทำให้ทาแป้งไม่ติดหน้าเช่นกันนะคะ นอกจากการพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆนะคะ ก็เกี่ยวกับการใช้เวชสำอางที่ถูกต้องนะคะ ให้ทำโปรแกรมควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เช่น Baby Face นะคะ ก็เป็นทรีทเมนต์ในการทำให้ผลักสารอาหารเนี่ยเข้าสู่ผิวได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะทำให้สีผิวดูเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ปรับสมดุลผิวให้คงที่นะคะ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Ultra Deep Layer นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถผลักวิตามินให้ซึมลึกสู่ผิวได้ถึง สิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ผสานกับการใช้แร่ทองคำบริสุทธิ์นะคะ ระดับไมครอน ทำให้เนี่ยสีผิวดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ ทาแป้งเนียนติดหน้ามากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนอกจากการทาแป้งติดหน้าแล้วก็คือจะเป็นรูขุมขนที่เล็กลง สีผิวดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บตัวไม่ต้องใช้เข็มนะคะ ผลข้างเคียงที่ได้รับจากการทำทรีทเมนต์โปรแกรมนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ทำเหมาะสำหรับสาวๆทุกคนนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบอยู่ หรือว่าสิวอุดตันฝังลึกนะคะ ที่ยังไม่รับการแก้ไข แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ แล้วก็ดูสภาพผิวเป็นแต่ละบุคคลไปค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับการแก้ปัญหาทาแป้งไม่ติดหน้า เพียงเท่านี้นะคะ สาวๆ ก็จะมีผิวสวยสุขภาพดีกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่ว่าปัญหาไหนๆนวัตกรรมเพื่อความงามช่วยคุณได้ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก
ได้เคล็ดลับความงามกันไปแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ รับรองว่าสวยเสียอย่างแน่นอนค่ะ
Z ที วี
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
สัมผัสเอกสิทธิ์แห่งผู้นำก่อนใครในโลก Isuzu Mu X หก พฤศจิกายนนี้
อะไรคือที่สุดของสิ่งที่หลายคนปรารถนา สำหรับผม นี่คือที่สุด ที่สุดแห่งยนตรกรรม ที่สุดแห่งความปรารถนา
All new Accord, all my desire.
เชิญสัมผัสข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่โชว์รูม Honda วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
Z ที วี
ท้ายรายการกับช่วงแซ่บสไตล์วันนี้นะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
แซดสไตล์ กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต การจัดสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดในสถานศึกษาที่ห่างไกลแห่งที่ สี่ ให้แก่โรงเรียนบ้านด่านโลด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ด้วยเล็งเห็นว่าการมีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอ เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต และยังมีอีกหลายชุมชนในพื้นที่ห่างไกลที่ยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในการอุปโภคบริโภค กลุ่มอีซูซุจึงได้ริเริ่มโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตขึ้น เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการส่งทีมสนับสนุนลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เพื่อดำเนินการสำรวจและวางแผนแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ อีซูซุยังมอบอุปกรณ์การเรียนและบริจาคสิ่งของ ร่วมทำกิจกรรมส่งเสริมด้านสันทนาการให้แก่น้องๆ พร้อมทั้งปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้แก่โรงเรียนและชุมชนบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของกลุ่มอีซูซุเพื่อตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจ หรือวิถีอีซูซุนั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ Millennium Auto มีนีเอกมัย สวัสดีค่ะ